สวัสดีค่ะ จากช่องอาริยา เก้าหกสามห้าเก้า นะคะ วันนี้นะคะเรามีเสื้อ จับตัวนี้เป็นเสื้อที่เราถักเสร็จแล้วนะคะ เป็นแบบที่ สิบเจ็ด นะคะ เป็นแบบที่ สิบเจ็ด นะคะ เราถัก อันนี้คือถักให้คุณแม่เสร็จเรียบร้อยแล้ว คือจะเป็นตัวต้นแบบเลยนะคะ ก่อนที่เราจะทำคลิปนะคะ เราจะถักต้นแบบขึ้น ขึ้นมาหนึ่งตัวก่อนนะคะ เป็นตัวนี้เลย จะเป็นด้านหลังนะคะ คอด้านหลังนะคะ จะสูงกว่าด้านหน้านะคะ ถ้าในคลิปเราก็จะถักเป็นสีเขียวนะคะ เป็นลายสับปะรดลูกเล็กๆนะคะ อันนี้คือเราถักเสร็จไปแล้วเป็นแขนสั้นนะคะ แต่ว่าอันนี้ ก็เนื่องจากว่า คุณแม่นะคะ อยากได้เป็นแขนยาวนะคะ เราก็เลยมาต่อแขนให้เป็นแบบนี้ค่ะ นี่ต่อแขนให้ อันนี้คือปลาย ปลายแขนนะคะ จะเป็น ลายพัดค่ะ แบบนี้ แล้วก็ชายเสื้อนะคะ ก็เป็นลายพัดเหมือนกันแบบนี้ แต่ว่าตัวเสื้อจะเป็นลายสับปะรดลูกเล็กนะคะ นะคะ ทีนี้ตอนนี้ก็คือมีปัญหาอยู่ว่าคอเสื้อค่ะ คอเสื้อตอนนี้ก็ประมาณนี้ แต่ว่า เอ่อ แม่บอกว่ามันกว้างไปค่ะ เนี่ยมันกว้างไป ขอให้ทำให้แคบขึ้นค่ะ คือทำให้ให้คอเนี่ยแคบ ไม่ ไม่เห็นคอแม่มาก แต่ว่า เอ่อ ไม่ให้แคบจนสวมหัวไม่ได้อะค่ะ <laughs> ค่ะ เราก็เลย จะมา ทำคอให้แม่ใหม่ เอ่อ ตรงช่วงแขนนะคะ อันนี้เราไม่ได้ทำให้ดูนะคะ แบบนี้ แต่ว่าก็ประมาณนี้ค่ะ ดูลายเก่าได้ค่ะ ก็คล้ายๆกันนะคะ เราต่อให้ยาวออกมา แล้วก็ทำปลายแขนเป็นลายพัดค่ะ ส่วนคอนะคะ เราก็น่าจะทำเป็นลายพัดเนาะ ลายพัดแบบนี้ เดี๋ยวเราหาวิธีก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าเราจะทำยังไงให้เป็นลายพัดแบบนี้ เหมือนให้คอเสื้อตัวนี้ค่ะ เป็นลายพัดแบบนี้ แล้วก็เล็กลงกว่านี้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราวัดก่อนนะคะว่าตอนนี้รอบคออยู่ที่เท่าไหร่ค่ะ ตอนนี้นะคะ รอบคอเสื้อนะคะ รอบคอเลยนะคะ เราก็จะจับให้ชิดกันแบบนี้ เอาเป็นเซนหรือเป็นนิ้วดีคะเอาเป็นนิ้ว รอบคอนะคะ ตอนนี้เราวัดได้อยู่ที่สิบสอง สิบสองนิ้ว สิบสองนิ้วนะคะ สิบสองนิ้วคูณสองนะคะก็เป็นยี่สิบสี่นิ้วนะคะตอนนี้รอบคอเสื้อเราตัวนี้นะคะอยู่ที่ยี่สิบสี่นิ้วนะคะ เราจะทำให้คอเสื้อแคบลงนะคะแล้วก็ให้เป็นลายพัดแบบนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่ามันจะเป็นไปได้ยังไงนะคะ เรามาติดตามกันเลยค่ะ ค่ะเราก็จะมาเริ่มจาก มานับ เราจะนับช่องเราก่อนนะคะว่าของเรามีกี่ช่องนะคะ ก็แล้วก็ mark ไว้นะคะ mark ไว้แบบนี้แล้วก็เริ่มนับ ช่องที่เรา mark ไว้นะคะ หนึ่งค่ะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า หกสิบ หกสิบเอ็ด ค่ะ เราได้ทั้งหมดนะคะ หกสิบเอ็ด ช่องนะคะ หกสิบเอ็ด ช่อง ลายพัดนะคะที่เราจะทำคอนะคะ ลายพัด ทำคอ หนึ่งช่วงลายนะคะ หนึ่งดอก เท่ากับ หนึ่งดอกเท่ากับห้าช่องค่ะ หนึ่งดอกเท่ากับห้าช่องนะคะ ตอนนี้เรามีทั้งหมดหกสิบเอ็ดช่องนะคะ เราก็เอาหกสิบเอ็ด หารห้าค่ะ เท่ากับ ห้าหกสามสิบ ห้าสิบสองเป็นหกสิบ ห้าสิบสอง เป็นหกสิบเศษหนึ่งนะคะ เราจะได้ทั้งหมดสิบสองดอกนะคะ เศษหนึ่งนี้เดี๋ยวเราเก็บทีหลังได้นะคะ หรืออาจจะพอดีก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราลองดูกันก่อนนะคะ ถ้าถ้าเศษหนึ่งนี้เกินนะคะ เราก็ค่อยปัดกันอีกทีนึงนะคะ แต่ส่วนมากแล้วจะพอดีเลยค่ะ ถ้ามีเศษหนึ่งนะคะ ตามนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ วันนี้เราจะใช้เข็ม หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะคะ หนึ่งจุดเจ็ดห้า มิล หรือถ้าใครมี หนึ่งจุดห้า ก็ใช้ได้นะคะ หรือว่า หนึ่งจุด หนึ่งจุดเจ็ดห้า หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดสองห้า ก็ใช้ได้ค่ะ เราจะเริ่มผูกไหมนะคะ เราจะเริ่มผูกไหมที่ คือเราจะเลือกด้านหลังนะคะ เพราะว่าที่เราที่ที่เรามาร์กไว้ ที่เรามาร์กไว้เนี่ยค่ะ ตรงนี้ค่ะ ที่เราเริ่มนับเนี่ยค่ะ คือคือช่วงด้านหลัง เพราะว่าด้านหลังจะสูงกว่าด้านหน้านะคะ ค่ะ เราก็จะผูกไหมนะคะ เข้ากับช่องที่เรามาร์กไว้ช่องนี้เลยนะคะ จริงๆจะมาร์กช่องไหนก็ได้นะคะ เลือกช่องไหนก็ได้นะคะ แต่ว่าเราเลือกด้านหลังนะคะ ที่เป็นช่วงบ่านะคะ ค่ะ แล้วก็ผูกไหมเลยนะคะ ให้อยู่ตรงประมาณกลาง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 ช่องนะคะ เราไม่กลางเลย ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็เริ่มต้นที่โซ่สามค่ะ หนึ่งค่ะ สองค่ะ สามค่ะ โซ่สามนะคะ ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปช่องนี้ค่ะ ได้แบบนี้นะคะ โซ่สาม ช่องเล็กนิดนึง ต่อไปค่ะ พอหนึ่งคอค่ะ ที่ช่องถัดไปค่ะ เราจะโซ่สามควักธรรมดาที่ช่องถัดไปแค่ช่องเดียวนะคะ แค่ แค่ช่องเดียว เสร็จแล้วก็พอ พอหนึ่งคอค่ะ ที่ช่องถัดไปช่องนี้นะคะ ทั้งหมดห้าหลักค่ะในช่องเดียวกัน หนึ่งค่ะ สองค่ะ สามค่ะ สี่ค่ะ ห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้านะคะ ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ ตรงกลางนะคะ ระหว่างช่อง ได้แบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ โซ่สามค่ะ หนึ่ง สอง สามค่ะ ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ โซ่สามค่ะ สอง สาม ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ โซ่สามค่ะ เราจะโซ่สามควักธรรมดาที่ช่องถัดไปนะคะ ทั้งหมดสามช่อง เอ่อ สี่ช่องนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ช่องค่ะ ช่องที่สี่นะคะ หนึ่ง สอง สามค่ะ ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ ช่องนี้ ได้แบบนี้นะคะ ทั้งหมดสี่ช่อง เราจะควัก <laughs> เราจะโซ่ โซ่สามนะคะ แล้วก็ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปทั้งหมดสี่ช่องนะคะ ได้แบบนี้ ต่อไปค่ะ พอหนึ่งคอที่ช่องถัดไปช่องนี้ค่ะ ห้าหลักค่ะในช่องเดียวกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะ ได้แบบนี้ ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ อันนี้คือแถวที่หนึ่งนะคะ ต่อไปค่ะ โซ่สามค่ะ ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ โซ่สามค่ะ ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ ทั้งหมดสี่ช่องนะคะ หนึ่ง สอง สาม ควักธรรมดาค่ะ ช่องที่สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ควักธรรมดา สามนะคะ โซ่สาม หนึ่ง สอง สาม ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ เป็นสี่ สี่ช่องนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ช่องค่ะ พอหนึ่งคอค่ะ ที่ช่องถัดไปค่ะ ห้าหลักในช่องเดียวกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะ แล้วก็ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปเลยค่ะ เราจะถักแบบนี้นะคะ โซ่สาม แล้วก็ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปนะคะ ทั้งหมดสามช่อง เอ้ย สี่ช่องค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ช่องนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะพอหนึ่งคอที่ช่องถัดไปค่ะ ทั้งหมดห้าหลักในช่องเดียวกันนะคะ วนไปแบบนี้นะคะ เรื่อยๆนะคะ จนมาถึง ตรงนี้ จนมาถึงดอกดอกสุดท้ายค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูช่วงสุดท้ายกันอีกทีนึงนะคะ สำหรับตอนนี้ก็ตามนี้เลยนะคะ วนไปเลยค่ะ